Set goal ยังไงให้เรียนดีขึ้นเนาะวันนี้ลองมาดู ห้า วิธีการตั้งเป้าหมาย set goal การเรียน set goal ชีวิตให้เรียนดีขึ้นเนาะเขาจะแนะนำวิธีอะไรกันมาบ้าง ไปดูกันค่ะ
TCASter App แอปสำหรับเด็กม.ปลายเตรียมสอบเข้ามหาลัย ข้อมูลข่าวสารมหาลัยอัปเดตครบจบในแอปเดียว พร้อมลุยทุกหลักสูตรในระบบ TCAS
สวัสดีค่ะน้องๆ มาเจอกับพี่ขวัญอีกแล้วนะคะ คนดีคนเดิม วันนี้อยากจะมาลองชวนคุยกันสักหน่อย ว่าน้องๆเนี่ยเคยสงสัยกันไหมว่าเพื่อนๆหรือพี่ๆที่เขาเรียนกันเก่งๆเนี่ยเขาทำตามเป้าหมายทุกข้อหรือเขาตั้งเป้าหมายยังไงถึงแบบทำได้ขนาดนั้นเนาะเอาจริงๆอะเรื่องพวกเนี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นพรสวรรค์ถูกปะมันก็จริงบางคนมันเกิดมาเก่งเข้าใจไหมเหมือนบางคนที่ร้องเพลงเก่งมากๆเกิดมาคือเสียงเพราะร้องเพลงเป็นสามขวบร้องละประกวดร้องเพลงไปทั้งชีวิตอะไรเงี้ยเนาะบางคนมันก็อาจจะเกิดจากความพยายามได้เหมือนกันบางคนที่แบบเริ่มจากศูนย์เคยอ่านแบบกระทู้ชีวิตไหมแบบผม เกเรมากเลยครับ แต่ผมอยากเป็นหมอผมตั้งใจสามปีสุดท้ายแบบวึบเพื่อผลการเรียนที่ดีขึ้นมันก็มีเหมือนกันเนาะคนที่แบบพยายามแล้วแบบประสบความสำเร็จแต่จริงๆอะพูดไปเราก็อาจจะไม่รู้เลยนะว่าแบบว่าคนเหล่านี้ที่เขาประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นทั้งพรสวรรค์ทั้งความพยายามเนี่ยเขาวางแผนหรือว่าตั้งเป้าหมายกันยังไงบ้างเพื่อให้เรียนไปถึงจุดนั้นนะเข้าใจปะบางคนสอวนโอลิมปิกวิชาการอะไรเงี้ยเนาะเขาตั้งเป้าหมายกันยังไงเราก็อาจจะไม่รู้เลยซึ่งตอนที่พี่เรียนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่ก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรขนาดนั้นอะเพราะฉะนั้นอะก็เลยเห็นปัญหาในจุดนี้ว่าน้องๆหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าแบบเฮ้ยพี่มันหนูจะเริ่มตั้งเป้าหมายยังไงดีมันมี how to ไปให้ทำให้สำเร็จยังไงมันจะไปยังไงต่อเออคือมันก็งงๆเนาะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเห็นว่าอันนี้อาจจะเป็นปัญหาเนาะที่น้องๆหลายๆคนก็อาจจะเหมือนพี่คือก็ยังไม่รู้ว่าเราจะวางเป้าหมายยังไงซึ่งเรารู้นะว่าเราอยากเป็นอะไรเราอยากสำเร็จยังไงแต่เราไม่รู้ว่าเราจะตั้งเป้าจะ set goal จะ how to ทำยังไงให้มันสำเร็จเนาะวันนี้เดี๋ยวเราลองมาวางแผนไปด้วยกันตามเทคนิค ห้า ข้อนี้ ซึ่งเขาบอกมาเขาเป็นใครไม่รู้พี่ไม่บอกด้วยนะคะแต่ ห้า ข้อนี้จะ work ไหมเรามาลองดูไปด้วยกันแล้วลองวางแผนตามไปด้วยเลยนะคะแล้วได้ผลเป็นยังไงอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่ๆด้วยนะคะและที่สำคัญเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ๆด้วยนะคะเราทำงานกันแบบว่าตั้งใจทำให้น้องๆเลยเนาะพวกแบบข้อมูลความรู้อะไรต่างๆอย่างนี้นะคะก็กดไลค์กันเลยกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆกันไม่พลาดอะไรไปนะคะแล้วก็นะคะอย่าลืมนะคะช่องทางต่างๆของ TCASter เนาะขึ้นตรงนี้นะปริ้ง นะคะสามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เลย Facebook ไอ จี นะคะ Twitter หรือว่า TikTok นะคะได้ได้หมดเลยนะคะมาค่ะเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่า Set goal ยังไงให้เรียนดีขึ้นเนาะมาดูกันข้อแรกเขาบอกให้เราตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็วัดผลได้อันนี้คืออะไรบางคนอ่ะอาจจะรู้สึกว่าตั้งเป้าหมายอ่ะบางทีมันตั้งกว้างไปมันทำได้ยากอ่ะสมมติว่าบอกว่าอยากเรียนเก่งว่ะทำไงให้เรียนเก่งแล้วคำนิยามว่าเรียนเก่งคืออะไรอ่ะเรียนเก่งคือสอบได้คะแนนดีหรือในห้องต้องได้เกรดสี่เข้าใจปะหรือต้องได้สอวนถูกปะแล้วเรียนเก่งคือวิชาอะไรอะยังไงอะอันนี้มันอาจจะกว้างไปแล้วอาจจะแบบจับต้องไม่ได้ขนาดนั้นเนาะไอการที่ตั้งเป้าหมายว่าอยากเรียนเก่งน้องลองเปลี่ยนเป็นเทอมเนี้ยจะได้เกรดเฉลี่ย สามจุดห้า อ่ะอันนี้อาจจะง่ายกว่าถูกปะเราก็โฟกัสถูกจุดแล้วว่าอ๋อเทอมนี้มันต้องตั้งใจเรียนในห้องเว้ยต้องแบบทำเกรดต้องทำคะแนนสอบในห้องให้ดีให้ได้เกรด สามจุดห้า ถูกปะงานต้องส่งให้เรียบร้อยใช่ไหมคะแนนเก็บเนี่ยต้องมีจิตพิสัยต้องได้ถูกปะอืม มันจะทำให้เราแบบว่ากำหนดวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่ข้อนี้เลย ข้อแรกคือตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็วัดผลได้เนาะ เพื่อที่น้องๆเนี่ยจะได้ไปถูกอะไปถูกทาง บางทีอย่าไปตั้งเป้าหมายแบบที่มันคลุมเครือเกินไปเนาะ แล้วก็พอเป้ามันชัดเนี่ยสมองมันก็จะโฟกัสง่ายอะอย่างที่บอกมีเส้นทางต่างๆมองเห็นเนาะว่าเราต้องไปทำทางไหนเพื่อแบบให้มันเป็นไปในทิศทางหรือว่าได้เป้าหมายที่เรากำหนดเนาะ แล้วเราก็จะทำตามได้จริงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนตั้งแต่ข้อแรกเลย เปลี่ยน mindset ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็วัดผลได้ด้วย ข้อที่สองเขาบอกว่าหลังจากเราตั้งเป้าหมายแล้วอะให้เราแบ่งเป้าหมายใหญ่ๆเป็นเป้าหมายย่อยๆ เมื่อกี้เป้าหมายใหญ่ของเราคืออะไร เรียนเทอมนี้ให้ได้เกรด สามจุดห้า ถูกปะ แล้วเป้าหมายย่อยคืออะไร เป้าหมายย่อยก็คือแต่ละวิชามันก็ได้ต้องได้ สามจุดห้า ถูกปะ ถ้าเกิดเฉลี่ยให้เท่ากันถูกไหม ถ้าเราจะไม่ถั่วเนาะว่าแบบวิชานี้สี่ วิชานี้สอง อะไรเงี้ยถูกปะ เราก็ต้องแบบหลักๆคือทุกวิชาต้องได้ สามจุดห้า แล้วย่อยลงมาอีก ถ้าอ่ะสมมติแต่ละวิชาต้องได้ สามจุดห้า ชีวะ สมมติย่อยลงมาเป็นวิชาชีวะก็ต้องได้ สามจุดห้าถูกปะ แล้วย่อยลงมาได้อีก ถ้าสมมติว่าชีวะน้องอยากได้ สามจุดห้า ต้องทำอะไรอะแต่ละเรื่องต้องอ่านจบถูกปะอ่ะสมมติน้องเป็นคนที่ไม่แม่นชีวะเลย ต้องอ่านชีวะให้จบทุกบทก่อนสอบ เพื่อที่จะได้เตรียมสอบได้ทัน แล้วย่อยลงมาอีก ถ้าจะอ่านทุกบทให้ทันก่อนสอบ น้องอาจจะไปวางแผนมาแล้วว่า หนึ่งอาทิตย์ต้องอ่านจบหนึ่งบท อะไรอย่างนั้น วางย่อยไปได้อีก ถ้าอาทิตย์นึงต้องอ่านจบหนึ่งบท ต้องทำไงแต่ละวันต้องอ่านกี่นาที ถ้าแต่ละวันต้องอ่านห้าสิบนาที ก็วางแผนไปเลย เอาให้ละเอียดที่สุด แต่ละวันต้องอ่านห้าสิบนาที อ่ะ อันนี้ละเอียดสุดหรือยัง ถ้ายังไม่ละเอียดพอน้องวางเพิ่มไปได้อีก ถ้าละเอียดสุดแล้วก็อ่ะประมาณนี้ ก็ลองแตกเป้าหมายใหญ่ๆเนาะ เนี่ยพอเรารู้แล้วใช่ปะเห็นปะพอเรารู้แล้วว่าเราอยากจะทำอะไรอ่ะเราก็จะวางเป้าหมายได้ อยากได้เกรด สามจุดห้า recap นะ อยากได้เกรด สามจุดห้า เท่ากับอะไร เป้าหมายย่อยคือทุกวิชามันต้องได้ สามจุดห้า แล้ววิชาที่อ่อน สมมติวิชาที่อ่อนชีวะก็ต้องได้ สามจุดห้า ด้วย อ่ะ วางลงมาอีก ชีวะ สามจุดห้า ต้องทำไงอ่ะ ต้องอ่านหนังสือให้จบทุกบทก่อนสอบ เพื่อที่จะไปเตรียมสอบ ถ้าอ่านให้จบทุกบทก่อนสอบ week นึงต้องอ่านได้กี่วิชา week นึงต้องอ่านได้กี่บท อ่ะ week นึงต้องอ่านได้หนึ่งบท จะทำยังไงให้หนึ่ง week อ่านได้หนึ่งบท ก็อ่านวันละห้าสิบนาที อะไรประมาณนี้ วางแผนออกมาให้เล็กที่สุดให้เรารู้ว่าในแต่ละวันเราต้องทำอะไร เพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นความคืบหน้าไปทีละนิดทีละนิดเนาะ แล้วเราก็จะมีกำลังใจด้วย อย่างวันนี้อ่านเสร็จ พรุ่งนี้อ่านเสร็จ อุ๊ย เราก็ทำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ดีกว่าแบบวางไว้แต่เป้าใหญ่ ซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนนี้เราความคืบหน้ามันได้เท่าไหร่แล้วใช่ไหม อืม มาถัดมา พอวางเป้าหมายแล้วนะ ทำให้เป็นเป้าเล็กแล้วใช่ปะ ใส่เป้าหมายลงในตารางเวลา อันนี้สำคัญมาก บอกไว้เมื่อกี้ว่าทำยังไงทำให้มันแตกเป้าให้มันเล็กที่สุดใช่ปะ เพราะว่านี่ไง มันจะได้ลงเวลาตารางเวลาได้ อันนี้สำคัญมาก พอน้องแบบมีเป้าหมายเล็กๆที่ลงตารางเวลาได้ใช่ปะ แต่ละวีคอะมันจะเห็นความคืบหน้าแบบชัดเจนมาก สมมติน้องลงตารางเวลาลง planner ไว้ว่าอ่านหนังสือเวลาห้าสิบนาที ถูกปะ มันเป็นเป้าที่ทำได้จริงอะ มันเป็นเป้าที่แบบเรากลับบ้านไปอะ เราอยากใช้เวลาห้าสิบนาทีทำให้เสร็จของวันนี้ของพรุ่งนี้ของมะรืนนี้ทำไปเรื่อยๆ จนจบเป็นอาทิตย์หนึ่งอะได้บทหนึ่งละ เป็นเดือนหนึ่งได้สี่บท ถูกปะ สาม เดือนก่อนสอบน้องได้ครบ สิบสอง บท เพราะฉะนั้นเนาะเสร็จแล้วอะแตกเป้าเล็กแล้วอะใส่ลงตารางเวลาให้เรียบร้อย อย่าปล่อยให้มันเป็นแค่เป้าหมายลอยๆ ที่เราคิดไว้ใส่ลง action plan ลงตารางเวลาให้เราทำได้จริง โดยตรงนี้น้องอาจจะใช้อะไรก็ได้เอาจริงกระดาษไหมใครชอบแบบ paper จดมือ ใครมีปฏิทินที่บ้านลองกาไว้ หรือใครมีแอป Planner มาใช้ได้ และอยากแนะนำ Planner Hub นะคะ ฟังก์ชันใหม่ของ TCASter App นะคะ เพิ่ม task ได้เนาะน้องๆเข้าไปเพิ่มได้เลย วันนี้หนูจะอ่านชีวะ ห้าสิบ นาที หรือจะอ่านวิชาอะไรเนาะเข้าไปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ น้องๆก็สามารถใช้เป็นอีกหนึ่งแอป Planner เนาะที่พี่อยากจะแนะนำเพราะว่ามันก็รวมฟีเจอร์อื่นๆที่สำหรับน้องม.ปลายด้วย พวกวันสอบวันเตรียมสอบ blueprint อะไรน้องก็จะได้เข้าแอปเดียวจบ เพราะฉะนั้นฝากไว้ในดวงใจด้วยนะคะกับ TCASter App นะคะ ฟีเจอร์ Planner Hub ลองไปใช้กันได้นะคะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะในการจัดลงตารางเวลาเนี่ยเขาเรียกว่า time blocking เนาะมันเป็นการจัดเวลาให้มันอยู่ในเป้าหมายของชีวิตจริงอะให้มันอยู่ในไทม์ไลน์ของวันหนึ่งอะพออย่างที่พี่บอกไปคือถ้าน้องบอกว่าเทอมนี้จะได้ชีวะ สามจุดห้า โดยที่ไม่แตกเป้าเลยน้องอาจจะไม่รู้ว่ามันทำยังไง หรืออ่านแค่ไหนวันนี้อ่านพอไหมแต่พอแบบแตกเป็นเป้าย่อยว่าต้องอ่านวันละห้าสิบนาทีแล้วอะมันก็ดูแบบ realistic ใช่ปะจำได้ใช่ปะพอเอาลงตารางเวลาปุ๊บเอ้ยมันกลายเป็นสิ่งที่ต้องทำว่ะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เรามันจับต้องได้มากขึ้นแล้วก็มีโอกาสทำสำเร็จได้สูงขึ้นด้วยนะคะ และข้อสี่ค่ะคือติดตามความก้าวหน้าแบบไม่กดดันตัวเองเนาะอ่ะอันนี้ง่ายมากถ้าน้องๆจดอ่าสิ่งที่ต้องทำลงใน planner หรือ checklist เนาะเนี่ยก็คือเข้าไปเช็คเลยว่าเราทำได้ตามแผนไหมแล้วก็จะรู้ความคืบหน้าแล้วว่าอุ๊ยเราอ่านได้ห้าสิบนาทีวันนี้ได้หนึ่งบทเดือนนี้ได้สามบทสามบทสี่บทเนาะถ้าพลาดบ้างเนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะไม่ต้องโทษตัวเองบางวันเราอาจจะไม่ว่างจริงก็อาจจะไปอ่านชดวันอื่นเนาะแล้วก็พยายามจัดตารางเวลาให้มันยืดหยุ่นให้เราสามารถแบบทำได้จริงอย่างน้องบางคนอ่ะอาจจะรู้สึกว่าจัดเวลาให้มันเป๊ะๆไปเลยแบบอ่านต้องอ่านเวลาห้าสิบนาทีคือจัดแบบถ้าพลาดห้าสิบนาทีวันไหนไปคืออ่านไม่จบบทนี้ในอาทิตย์นี้แน่นอนอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้เราแบบทำได้ยากเกินไปเนาะเพราะว่าบางวันเนาะบางทีเราไม่รู้เลยว่าแต่ละวันมันจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรขึ้นมาที่ทำให้เราพลาดกิจกรรมในวันนั้นไปบ้างเพราะฉะนั้นลองจัดให้ยืดหยุ่นก็ได้อย่างสมมติว่าอ่านหนังสืออะน้องอาจจะจัดไว้แบบจะอ่านจบในห้าวันแต่ถ้าอ่านไม่จบไปต่อเสาร์อาทิตย์ได้อะไรแบบนี้เนาะมีสล็อตให้มันแบบได้ยืดหยุ่นบ้างเนาะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือการทำให้สม่ำเสมอเนี่ยดีกว่าทำให้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเน้นความสม่ำเสมอถ้าเราทำไปเรื่อยๆยังไงเราถึงเป้าแน่นอนนะคะดีกว่าแบบวางแผนให้มันเคร่งเกินแล้วถ้ามันพลาดล็อตหนึ่งอะมันพลาดยาวแล้วมันหลุดแล้วมันแบบไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วสิ่งสำคัญเนาะถ้าเราทำพลาดไปหรือว่าแบบอะไรมันหลุดเงี้ยก็ไม่เป็นไรเนาะปรับแผนเนาะอย่าไปโทษตัวเองมากนักนะคะให้กำลังใจตัวเองเข้าไว้เนาะ และข้อห้าสำคัญมากเลยค่ะคือการปรับ mindset เนาะว่าเป้าหมายเนี่ยมันไม่ใช่แค่จุดหมายมันคือกระบวนการการพัฒนาการทำเป้าหนึ่งเสร็จแล้วไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราหยุดแค่ตรงนี้ถูกปะติดสอวนรอบสองไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดแค่สอวนรอบสองมันคือกระบวนการในการพัฒนาที่จะส่งเราไปสู่เป้าหมายเป้าต่อไปและที่สำคัญบางเป้าหมายอะน้องอาจจะทำตามแผนหมดละแต่มันอาจจะมีปัจจัยอย่างอื่นที่ทำให้น้องไม่ลุล่วงเป้าหมายนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกดดันตัวเองอย่างที่บอกเนาะเราลองปรับแผนไปแล้วก็ถือว่าที่ผ่านมาเราก็เป็นกระบวนการที่เราได้พัฒนาตัวเองไปอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป้าหมายที่ดีที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่ต้องทำให้สำเร็จเนาะแต่มันเป็นเป้าหมายที่เราได้เรียนรู้อะไรไปในระหว่างทาง ใช่ไหมแล้วเราก็จะกลายเป็นคนที่เหมือนแบบพัฒนาตัวเองในทุกๆวันอย่างนี้ดีกว่าเนาะลองแบบเปลี่ยน mindset ให้เป็นตรงนี้ดูเราจะได้ไม่กดดันกับตัวเองมากไปเนาะจนแบบหลุดไปไกลอะไรอย่างนี้นะคะอืมสรุปสั้นๆนะคะเป้าหมายของเราเนาะการตั้งเป้าหมายห้าอันดับคือหนึ่งเป้าหมายต้องวัดได้อย่าตั้งอะไรกว้างเกินเนาะให้ตั้งให้มันจับต้องได้มีเกณฑ์ที่วัดได้เนาะสองพอได้เป้าหมายแล้วอะแตกย่อยเป็นเป้าหมายรายสัปดาห์ว่าเราต้องทำอะไรบ้างแตกย่อยเป็นรายวันเลยก็ได้ว่าแต่ละวันเราต้องทำอะไรบ้างพอแตกเป้าหมายย่อยเสร็จแล้วสามใส่ลงในตารางเวลาให้เรียบร้อยให้เรารู้ว่านี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรในแต่ละวันบ้างเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายใหญ่ของเราเนาะและสี่อย่าลืมเช็คความคืบหน้าด้วยน้องๆที่จดลง planner อยู่แล้วเนี่ยดีเลยคือเช็คติ๊กได้เลยว่าวันไหนทำสำเร็จวันไหนไม่ได้ทำวันไหนทำไปแล้วบ้างเนาะจะได้รู้ว่าตอนเนี้ยเรากี่เปอร์เซ็นต์ละถึงจะถึงเป้าหมายใช่ไหมคะส่วนห้าคิดบวกแล้วก็ปรับแผนไปเรื่อยๆเนาะอย่าลืมว่าเป้าหมายของเราอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบจุดสิ้นสุดเนาะการทำตามเป้าหมายสำเร็จมันไม่ใช่ทุกอย่างบางทีอ่ะถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่เราทำไม่สำเร็จจริงอ่ะอย่าโทษตัวเองเนาะลองปรับแผนแล้วคิดซะว่ายังไงที่เราทำตามเป้าหมายมาเราได้เรียนรู้และพัฒนาไปในทุกๆวันแค่วันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของเราแต่วันข้างหน้าเราเดินตามทางที่เราวางไว้ที่เราตั้งใจเนี่ยวันข้างหน้าอาจจะมีโอกาสที่ดีกว่าเราอยู่ก็ได้เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆลองได้ลองเอาห้าเทคนิคนี้ไปลองวางแผนตั้งเป้าหมายดูอาจจะเป็นอะไรสั้นๆก็ได้อย่างแบบ week เดียวอย่างเช่นอ่านชีวะจบใน week นี้ก็ลองตั้งเป้าหมายดูหรือเป็นเป้าหมายใหญ่แบบอย่างเมื่อกี้ที่พี่บอกเทอมนี้จะได้ สามจุดห้า หรือเป็นปีก็ได้แบบปีนี้ต้องติดสอวนค่ายสองได้เหมือนกันนะคะทุกอย่างตั้งเป้าหมายได้หรือต่อให้ไม่ใช่เรื่องเรียนก็ตั้งเป้าหมายได้ปีนี้จะซื้อหนังสือการ์ตูนให้ครบทั้ง box set อย่างเงี้ยต้องเก็บเงินเดือนเท่าไหร่เงี้ยตั้งเป้าหมายได้เลยนะคะก็สามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้กับทุกอย่างได้จริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนาะก็ย้ำเสมออีกรอบนะคะว่าวิธีการที่แนะนำอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดและเหมาะกับทุกคนที่สุดน้องๆต้องลองใช้ลองปรับให้มันเหมาะสมกับตัวเองเนาะสิ่งที่เหมาะกับเราอาจจะไม่เหมาะกับคนอื่นสิ่งที่เพื่อนแนะนำมาอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นลองปรับปรับให้เข้ากับตัวเรามากที่สุดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเนาะ วันนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะถ้ามีคอนเทนต์ไหนที่ต้องการอีกหรือมีคอนเทนต์ไหนที่อยากให้พี่ๆทำอยากให้พี่ๆเล่าให้ฟังมาคอมเมนต์บอกกันได้และเหมือนเดิมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องๆทุกคนที่เข้ามากดติดตามเนาะทุกช่องทางของ TCASter เลยวันนี้นะคะพี่ขวัญลาไปก่อนโอกาสหน้าจะกลับมาพร้อมคอนเทนต์อะไรนะคะรอติดตามกันได้เลยกด subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ